วันนี้เป็นยังไงคุณกิจพณเพราะว่าจริงๆข่าววันนี้เนี่ยข่าวแบบแรงๆไม่ค่อยมีนะโอเปกพลัสเมื่อคืนเนี่ยผมหวังข่าวมันจะเยอะกว่านี้นะ ไปตามมาข่าวไม่ค่อยมีเท่าไหร่หรือมีมีอะไรที่มาแชร์กันคุณกิจพณเชิญนะครับ
ครับ ก็ต้องบอกว่าช่วงสั้นเนี่ยร้ายไม่มีดีไม่ค่อยปรากฏนะครับแล้วก็แล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้ตลาดก็มีโอกาสที่มันอาจจะย่อบ้างจากสองเหตุผลนะครับ
เออใช่ใช่ใช่
อันที่หนึ่งเราขึ้นมาค่อนข้างจะแรงหลายวันนะครับดังนั้นหลายตัวเองก็เริ่มมีอาการว่าอยากจะเริ่มหาจุดที่จะเทคกันแล้วนะครับ อันที่สองก็คือเมื่อวานเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีการรายงานผลประกอบการในหุ้นในฝั่งสหรัฐอเมริกาครับจริงๆแล้วฝั่งอเมริกาเนี่ยเอ่อเราเห็นว่าผลประกอบการเที่ยวนี้มันออกมามีมีสลับหน้าอยู่บ้างเหมือนกัน
ครับ
ก็คือว่าบางตัวดีก็ดีไปเลยนะครับ
อืม
แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือหุ้นอเมริกาข้อดีข้อหนึ่งก็คือเขาจะมีเรื่องของตัวการให้ forward guidance นะก็คือในในอเมริกาเนี่ยงบออกมาเสร็จปุ๊บนะผู้บริหารจะต้องบอกด้วยนะว่าเขาคิดว่าไตรมาสหน้าเนี่ยรายได้เขาจะอยู่ประมาณไหนนะต้องให้เป็นช่วง
อืม
range มาต้องแล้วกำไรจะเป็นเท่าไหร่ล่ะ อี พี เอส จะเป็นยังไงงั้นเราเห็นตัวเลข forward guidance เนี่ยเราก็จะพอรู้ว่าไตรมาสหน้าเขาจะเป็นยังไงนะครับซึ่งช่วงที่ผ่านมาเราเห็นว่าหุ้นเทคโนโลยีอเมริกาเองเนี่ยมันก็มีทั้งตัวที่ดีและไม่ดีนะครับอย่างเช่น
อ่า ครับ
Texas Instruments เนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่เมื่อวาน เอ เอ็ม ดี เนี่ยออกวันวันซืน เอ เอ็ม ดี ออกมาดีมากเมื่อคืนเนี่ยตัวที่ใหญ่มากๆตัวหนึ่งก็คือ Facebook นะครับ
อืม
Facebook เนี่ยเอ่อเป็นอันดับหกใน เอส แอนด์ พี ปรากฏว่าออกมาแล้วเนี่ยเอ่อบริษัทส่วนใหญ่เนี่ยกำไรไตรมาสสี่เนี่ยโตดีแต่ที่มันลงลงกันคือมัน guidance ไตรมาสหนึ่งไม่ค่อยดีแต่ว่า Facebook เนี่ยตั้งแต่งบไตรมาสสี่เลยก็คือมันติดลบมันติดลบเออไม่ใช่กำไรติดลบนะครับแต่ว่ามันเติบโตลดลงนะครับ
ครับ เละ ใช่ครับต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาด
ซึ่ง ใช่ครับก็ค่าต่ำกว่าที่คาดเพราะตรงนี้มันหลายอย่างพอไปดู stat แล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจำนวนคนที่ใช้ต่อวันในช่วงไตรมาสนี้ก็ลดลงคนใช้เวลากับโซเชียลมีเดียน้อยลงด้วยนะครับก็เลยทำให้เอ่อพอคนกงกังวลอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยก็เลยมีแรงขายลงมาแรงมากเลยแต่ว่าไม่เห็นในราคาปิดเมื่อวานถ้าไปดูราคาปิดเมื่อวานเนี่ยบวกอยู่
ครับ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้แต่ว่าถ้าไปดูอเมริกาจะมี after hour session เนี่ยอันนั้นลงมา
อืม
ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ย after hour เนี่ยมันจะเป็นตัวที่มันมาเปิดคืนนี้ด้วยเพราะฉะนั้นก็แปลว่าคืนนี้เราก็
ใช่ใช่
expect ได้เลยว่าเฮ้ย Facebook เนี่ยมันมันจะนำดัชนีหลายๆตัวในฝั่งอเมริกาลงนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็แปลว่าตรงนี้ถ้าเราลองไปเช็ค after hour ของหุ้นหลายๆตัวนะครับก็จะเห็นว่ากลุ่มเทคหลายๆตัวก็ลง สองเปอร์เซ็นต์ บ้าง สามเปอร์เซ็นต์ บ้างเหมือนกันในนั้นก็แปลว่าในวันนี้ตลาดเอเชียที่ลงมาเป็นลบส่วนหนึ่งก็คือมันก็มีคนเห็น after hour ตรงนี้แล้วล่ะนะครับแล้วก็ expect ได้ว่าคืนนี้อย่างน้อยตลาดอเมริกามันจะมีแรงกดดันทีเนี้ยแรงกดดันมันจะมีตัวช่วยหรือเปล่าก็ต้องไปดูว่าวันนี้มันมีงบสำคัญสำคัญตัวไหนไหมนะก็คือวันนี้งบใหญ่อเมริกาจะเป็น
ครับ
Amazon นะครับ
ครับ
เอ่อ Amazon ออกมาถ้าดีก็อาจจะช่วยประคองตลาดแต่ถ้าไม่ดีก็ซ้ำเติมนะครับแต่ว่า
อืม
ถามว่ามีอะไรที่น่ากลัวไหมผมคิดว่าไม่มีนะครับ
ครับ
เอ่อที่ไม่มีเพราะว่า ดูแล้วใน factor ที่หนึ่งก็คือว่าในบ้านเราเนี่ยผลประกอบการส่วนใหญ่ที่ออกมานะครับก็ต้องบอกว่าโดยภาพรวมเนี่ยที่ประกาศกุมภาคือของไตรมาสสี่ซึ่งส่วนใหญ่ดีครับต้องบอกว่าไม่ต้องห่วงเลยเพราะส่วนใหญ่ฟื้นมาจากการล็อกดาวน์แต่ว่าดีไตรมาสหนึ่งด้วยหรือเปล่าเนี่ยอันนั้นต้องไปสแกนเป็นรายตัวนั้นก็แปลว่าในระยะสั้นมันจะไม่มีไม่น่าจะมีเซอร์ไพรส์ในฝั่งหน้าของงบอันที่สองก็คือมันอยู่ในช่วงของการประกาศปันผลด้วยนะครับแล้วเราอาจจะเริ่มเห็นบางตัวเนี่ยดีไม่ดีปันผลจะมาก่อนผลประกอบการด้วยซ้ำไปนะครับก็ทำให้ภาพของตลาดเองเนี่ยไม่ได้น่าจะมีอะไรที่ที่น่ากังวลเป็นเป็นพิเศษนะครับ
ครับ อืม ครับ
ในฝั่งของอเมริกาปัจจัยสำคัญหนึ่งที่ที่อยากจะให้มาดูนะครับแล้วก็เป็นปัจจัยที่อาจจะทำให้ตลาดเนี่ยพลิกมาในฝั่งดีก็ได้เนี่ยมีสองเรื่องในช่วงสัปดาห์นี้ต่อสัปดาห์หน้านะครับ
ครับ
ก็คือเรื่องของการประมูลพันธบัตรอเมริกากับเรื่องของตัวเลขเงินเฟ้อในสัปดาห์หน้านะครับ
อืม
อเมริกากำลังจะประมูลพันธบัตรซึ่งในรอบนี้เขาจะประมูลพันธบัตรด้วยของที่น้อยลง
ครับ
การประมูลพันธบัตรด้วยของที่น้อยลงเป็นเรื่องดีนะครับเพราะว่าเวลามีของน้อยเนี่ยทุกคนต้องสู้ราคากันเยอะก็คือต้องยอมรับผลตอบแทนพันธบัตรที่มันต่ำลงฮะ
อ่า
นั่นแปลว่าเราเห็นช่วงที่ผ่านมาตลาดกังวลเพราะว่า bond yield กระชากขึ้นมาเยอะเนี่ยแต่การประมูลพันธบัตรรอบนี้อาจจะช่วยดึง bond yield ลงนะครับ
ครับ
กลายเป็น sentiment ที่บวกกับตลาดได้ก็เป็นเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองก็คือสัปดาห์หน้าคือตัวเลขเงินเฟ้อ
อืม ครับ
ครับเอ่อต้องบอกว่าผมคิดว่าตอนนี้หลายคนคาดตรงกันว่าเงินเฟ้ออเมริกาเนี่ยอยู่ในจุดที่ peak สุดต้นปีแหละครับ
อืมอืมอืม
ก็คือแต่ตอนนี้มันจะลงเมื่อไหร่แต่นั้นเองนะเพราะฉะนั้นตรงนี้
ครับ
ทุกคนเห็นอยู่ครึ่งปีหลังปีนี้ยังไงตัวเลขเงินเฟ้อลงไปอีกระดับหนึ่งแน่นอนนะดังนั้น
อืม
ผมคิดว่าจุดหนึ่งตอนนี้เรากลัวตลาดแต่ตลาดก็ตอบรับความกลัวไปเยอะแล้ว bond yield อเมริกาสองปีขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเสมือนหนึ่งนักลงทุนตีความไปแล้วว่าเฟดขึ้นดอกเบี้ยแน่ๆ สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ลองจินตนาการดูนะครับว่าในสักรอบนี้ไม่ว่าจะเป็นเงินเฟ้อรอบนี้หรือเงินเฟ้อเดือนหน้าก็แล้วแต่เนี่ยเกิดสมมุติว่ามันออกมาในโทนที่ confirm ภาพการ peak ของเงินเฟ้อเนี่ย
ครับ
มันกลายเป็นตลาดจะถูกบังคับให้คิดอีกมุมหนึ่งเลยนะว่าเฮ้ยเนี่ยตลาด price การขึ้นดอกเบี้ยเฟดไปสี่รอบแล้วแต่ถึงเวลาจริงเงินเฟ้อเริ่มลงนะคนอาจจะเริ่มกลับมามองดีขึ้นดังนั้นก็แปลว่าอย่างน้อยสุดครับผมคิดว่าบรรยากาศของการลงทุนเดือนกุมภาให้ทั้งเดือนเลยครับไม่ได้มีอะไรน่ากลัวจะมีย่อจะมีเขย่ามีอะไรบ้างก็จะไม่แรงเหมือนที่เราเจอเมื่อสองอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วก็โทนโดยรวมเนี่ยให้น้ำหนักกับภาพของการที่มีโอกาสฟื้นตัวครับก็กรอบการเล่นผมคิดว่ายกขึ้นมาเป็น
อืม อืม
หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ครับแล้วก็ถ้าโน้มเอียงก็คือโน้มเอียงไปในทางที่อาจจะหวังได้มากกว่านั้นครับ
คือพูดง่ายๆคือคุณกิจพณประเมินว่ากุมภาพันธ์เนี่ยโดยรวมเนี่ยไซด์เวย์ออกขวาแต่ว่าโทนยังเป็นการขึ้น
ใช่ครับ
กรอบยังอยู่ข้างบนใกล้ๆพันเจ็ดเลยอ่ะว่างั้นเถอะใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ ดูจากปัจจัยที่เกิดขึ้นในในในต่างประเทศเนี่ยชัดเจนนะครับมาในไทยเองวันนี้มีอะไรบ้างเพราะข่าววันนี้เงียบมากเลยนะมีเรื่อง อี วี อย่างเดียวแล้วก็มีเรื่องกราฟเรื่อง Advance ซึ่งซึ่งก็เป็นเรื่องที่ไม่ไม่ได้ใหม่สักเท่าไหร่ นะครับในไทยเงียบเงียบเหลือเกิน
ครับก็ ใช่ครับ ก็ในไทยเงียบมากครับ เพราะว่าใหญ่ที่สุดในข่าวสองวันนี้น่าจะเป็นประมูลสีม่วงครับ
ฮะ
ประมูลสีม่วงนะครับ ก็สัญญาณหนึ่งของประมูลสีม่วงที่ดีผมคิดว่าคือการที่ได้กันอย่างทั่วถึงนะครับ
ครับ อ่าอ่า
คือการที่ได้ทั่วถึงเนี่ยแสดงว่าหนึ่งราคาก็คงไม่แข่งกันแรงมากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ทำให้ทุกคนน่าจะมีกำไรนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่ากลุ่มนี้ครับก็มีโอกาสที่จะเริ่มอาจจะเห็นการฟื้นได้ดีๆหลังจากประกาศงบแล้วก็ได้นะครับ
อืม
แล้วก็ผมคิดว่าปกติแล้วกลุ่มนี้ส่วนใหญ่คาดคาดงบไม่ค่อยได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าให้ผมเดาผมก็เดาว่า กลุ่มรับเหมารอบนี้อาจจะมีงบที่ดีกว่าตลาดคาดนะครับ
อืม
เหตุผลก็คือตอนไตรมาสสามเนี่ยเป็นช่วงล็อกดาวน์ส่วนใหญ่ไม่มีคนเซ็นงานครับ
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นผมเราจะเห็นเลยว่าถ้าถ้าบริษัทใหญ่ผลไม่เยอะแต่เราไปดูบริษัทเล็กๆที่ที่ที่มีผลเยอะมากเลยเพราะว่ากลายเป็นว่าคนทุกคน
ครับ
work from home อ่ะมันมาตรวจหน้างานไม่ได้แต่พอไตรมาสสี่เนี่ยมันเกิดการเซ็นรับงานต่างๆกันค่อนข้างจะเยอะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้ามองแล้วอย่างนี้เนี่ยโอกาสมีเหมือนกันนะครับที่ผลประกอบการไตรมาสสี่ที่จะประกาศออกมาของกลุ่มรับเหมาเนี่ยโดยรวมน่าจะเป็นในโทนที่มันดีกว่าคาดมากกว่าโทนที่จะแย่นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าในกลุ่มนี้ครับ sentiment หลายตัวก็ดูน่าสนใจนะสำหรับหลังจากหุ้นพักฐานมานานนะครับก็รับเหมาก่อสร้างอาจจะเป็นกลุ่มหนึ่งที่มีโอกาสที่จะเห็นการผลักดันได้แล้วก็อย่าลืมนะครับต่อให้งบจะดีหรือไม่ดีเนี่ยพ้นงบในช่วงเดือนกุมภาไปแล้วเนี่ยพอถึงมีนาคือเดือนปล่อยผีคือเดือนที่ ต่อให้มันจะเลวมันก็ไม่ได้มีอะไรเลวใหม่ของใหม่กว่าจะมาเจองบก็ประมาณพฤษภาคมเพราะฉะนั้นกุมภาเออมีนาเนี่ยผมคิดว่าถ้ามันไม่ได้มีเซอร์ไพรส์จากฝั่งทางต่างประเทศอเมริกาจริงๆเนี่ยบรรยากาศของการเก็งกำไรในหุ้นหลายๆตัวโดยเฉพาะกลุ่มรับเหมาแล้วก็หุ้นกลุ่มเล็กเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับมาดีมากๆครับ
อืม ครับกลับมาวันนี้สถานการณ์แบบนี้ตลาดแกว่งตัว เราเลือกเล่นตัวไหนดีครับวันนี้
โอเคครับก็ในวันนี้นะครับผมคิดว่าเอ่ออยากจะให้มีบางตัวที่เลือกมาแล้วเป็นกลุ่มที่ไม่ไปไหนมาเลยครับก็คือกลุ่ม
เออ
utility นะเหตุผลคืออะไรคือผม
ครับ
นะครับว่าการประมูลพันธบัตรสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันจะออกมาในโทนของการที่ทำให้บอนด์ยิวลดลง
อืมอืมอืม
ครับ อันตรงนี้มันก็เลยน่าสนใจว่ากลุ่มที่ utility เนี่ยช่วงที่ผ่านมาไม่ไปไหนเพราะโดนโดน pressure เรื่องของบอนด์ยิว
ลงลงด้วยซ้ำลงด้วยซ้ำ
ลงใช่ครับลงด้วยซ้ำแต่ว่าหนึ่งตรงนี้ช่วงสั้นคือมันกำลังจะจ่ายปันผลนะแต่ละคนกำลังจะประกาศงบกำลังจะ
ครับ
เอ็กซ์ ดี กันนะครับ
อืม
แล้วก็ขณะเดียวกันงบก็น่าที่จะไม่ได้แย่มากด้วยรวมทั้งอาจจะมีเรื่องของตัวบอนด์ยิวในฝั่งอเมริกามาเป็นตัวช่วยด้วยเนี่ยแล้วก็แต่ละตัวอยู่ในจุดที่น่าสนใจตัวแรกอยากจะเลือก ดับเบิลยู เอช เอ ยู พี ครับ
ดับเบิลยู เอช เอ ยู พี อะฮะ
ครับ
วะวะอัพ
ใช่ครับเมื่อวานเราเห็น ดับเบิลยู เอช เอ เนี่ยมีการแถลงข่าวถ้าใครฟังนะครับเมื่อวานก็มีแถลงข่าวทาง Facebook ด้วยก็เป็นการพูดถึงภาพปีนี้ซึ่งน่าจะมียอดขายที่ดินที่โตดีนะครับตอนนี้เราจะเห็นว่า กลุ่ม ที่ดินเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือเป็นอสังหาเนี่ยหลายคนคาดยอดขายโตปีนี้เยอะมากเลยนะ เอพีก็คาด
อืม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ วาอัพก็คาด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ
ฮะ
เออโทษทีวาคาด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ถ้าวาขายที่ดินได้ดีก็แน่นอนว่าวาอัพที่ทำพวกเอ่อสาธารณูปโภคในนิคมก็น่าจะได้ผลดีตามไปด้วยนะครับรวมทั้งเอ่อเราเห็น
ฮะ อืม
cash flow ของเขาที่โอเคแล้วเนี่ยเราคิดว่าปันผลที่เขาจะจ่ายในรอบนี้ก็อีกประมาณสักสิบหกสตางค์นะครับเพราะฉะนั้นก็แปลว่า
ครับ
สี่เปอร์เซ็นต์ ก็แปลว่าหนึ่งมี yield สี่เปอร์เซ็นต์ ที่น่าจะใกล้ประกาศงบแล้วแล้วก็รวมทั้ง bond yield ในช่วงนี้โอกาสขยับลงซึ่งทำให้หุ้นเอ่อ utility เป็น under own ตัวหนึ่งที่มีโอกาสจะขึ้นได้แรงเนี่ยผมก็เลยคิดว่า วาอัพ ก็เป็นตัวหนึ่งครับที่อยากจะมีในพอร์ตในช่วงนี้ครับ
ครับว่าอัพเมื่อวานปิดสี่บาทสิบตังค์ราคาจะเป็นยังไงครับ
ครับก็เราจะเห็นว่า สองสามวันที่ผ่านมาปฏิกิริยาดีนะเพราะว่าถ้าดูสี่วันที่ผ่านมาเนี่ยวันที่
อ่า
volume หายคือวันที่แท่งมันแดง
อืม
นะแต่นอกนั้นวันอื่นที่แท่งเขียวนี่เราเห็นว่า volume ดีหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าลักษณะแบบนี้ก็เป็น
อ่า
accumulation ที่น่าจะคาดหวังการดีดขึ้นไปในโซนดีๆด้านบนได้ครับก็ expect ประมาณสักสี่บาทสี่สิบ สี่บาทห้าสิบเป็นอย่างน้อยนะครับแล้วก็อาจจะหวังว่ามีโอกาสจะได้มากกว่านั้นบ้างครับ
ครับตัวแรกว่าอัพตัวที่สองครับเชิญครับ
โอเคครับสำหรับตัวที่สองนะครับก็เอ่อเรามองว่าตัวของด้านเอ่อ เอ่อหุ้นเล็ก ไอ เอ็น ดี ครับ Index International ครับ
ไอ เอ็น ดี อ่าครับก็ไซด์เวย์เหมือนกันออกขวามาเหมือนกัน
ก็ไซด์เวย์แล้วก็น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับก็ Index International เนี่ยก็อยู่ในกลุ่มรับเหมาแต่ว่ายังค่อนข้าง
ครับ
laggard ก็เขาเป็นเอ่อต้องอยู่
อืม
เอ็ม เอ ไอ นะครับแล้วก็เป็นที่ปรึกษาทางด้านของพวกเอ่องานก่อสร้างแต่ทีเนี้ยเอ่อช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็เจองบขาดทุนเพราะว่าเอ่อคนข้าราชการจะใช้เกียร์ว่างก็ไม่ถูกคือ work from home นะคือทุกอย่างทุกคนก็ทำตามท่านนายกว่างั้นเรา work from home การป้องกันโรคก็เลยทำให้งบไม่ดีครับไม่มีใครมาเซ็นแต่ว่าพอถึงไตรมาสสี่เนี่ยการทยอยมารับรู้รายได้หรือการมาเซ็นงบที่มันค้างคาไปเนี่ยมันทำให้งบไตรมาสสี่เนี่ยน่าจะฟื้นอย่างมีนัยสำคัญหรืออาจจะถึงขั้นที่เรียกว่าล้างขาดทุนที่เกิดขึ้นในสองไตรมาสหรือเก้าเดือนที่ผ่านมาได้เลยนะครับก็เลยมองว่าเป็นตัวนี้ที่น่าสนใจครับที่สำคัญคือตั้งแต่เข้าตลาดมาเนี่ยเราก็ไม่ได้เสียเปรียบต้นทุนของคนที่ที่เข้าตลาดมานะครับพูดง่ายคือเราติดในราคาที่ต่ำกว่ามากแล้วก็เป็นจุดที่ลุ้นผลประกอบการฟื้นด้วยก็มองโซนนี้ครับดูน่าสนใจผ่านสองบาทได้จะเป็นการผ่านแนวต้านระยะ
ครับ ครับ ครับ
กลางซึ่งทำให้น่าจะมีลุ้นในโซนสองบาทสามสิบถึงสองบาทห้าสิบครับ
ครับตัวสุดท้ายครับเชิญเลยครับ
โอเคครับตัวสุดท้ายนะครับก็ขอลุ้นที่ตัวของด้าน Ford ครับ เอฟ โอ อาร์ ที เอช ครับ
ครับปิดเมื่อวานยี่สิบบาทสี่สิบออกไซด์เวย์ขวามาเหมือนกัน
ใช่ครับก็ Ford เองเนี่ยเป็นตัวที่น่าจะเห็นผลประกอบการฟื้นตัวในไตรมาสสี่นะครับไตรมาสสามเนี่ยอาจจะชะลอไปบ้างแต่ว่าทั้งที่มีการปิดเมืองแต่ชะลอน้อยมากนะครับอันไตรมาสสี่เนี่ยเราเห็นการเติบโตของพวกตู้ตู้เต่าบินแล้วก็ธุรกิจเติมตู้เติมเงินแล้วเนี่ยโดยภาพรวมก็คือ
ครับ
cash flow ของ Ford เนี่ยค่อนข้างจะดีมากเพราะฉะนั้นก็คือหลังจากราคาไซด์เวย์สร้างฐานแล้วเราก็คิดว่าน่าจะเริ่มเห็นการขยับดีขึ้นในช่วงต่อไปนะครับก็ ลุ้นกรอบด้านบนก็คือโซน ยี่สิบสาม บาทนะครับ หรือถ้าเบรกได้เนี่ยก็อาจจะไปลุ้นในโซน ยี่สิบห้า บาทครับ ก็มอง Forth เป็นตัวหนึ่งที่น่าจะเริ่มเห็นการเดินหน้าครับ
ครับชัดเจนครับคุณกิจพณครับสัปดาห์นี้ขอบคุณมากครับคุณกิจพณครับ
ยินดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ จาก ยู บี เคเหียนนะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการ คุณกิจพณไพไพศาลกิจมาวางกลยุทธ์ให้เราและบอกหุ้นมาสามตัวด้วย